สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้เช้าๆวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาสองห้าหกหกการจราจร ช่วงหกโมงนะหกโมงเช้านะเนี่ยทุกคน การจราจรอยู่เขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ปริมาณรถยังหนาแน่นอยู่ทุกคน เออเสียดายเมื่อคืนบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเป็นช่วงเป็นตอน นอนหลับทุกคนเมื่อยแฮงเมื่อวานหมดมื้อบ่ได้พักผ่อนเลยหมดมื้อหมดคืนนะอ่ะบ่มีหยังตื่นเช้ามาจัดให้รายงานการจราจรตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ทุกคน เออเบิ่งพุ่นน่ะ ปริมาณรถยังหลายนะทุกคน เช็คแล้วเบิ่งหางแถวยังผูยเลย รู้สึกว่าจะเลยอ่าตลาดชุมชนโคกอีโดยไประยะทางหางแถวโดยรวมเนี่ยก็ ประมาณสองกิโลอ่าแต่รถก็ยังไหลได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นระบายรถให้รถขาขึ้นน่ะขึ้นเขาช่องตะโกขึ้นเต็มสองช่องทาง นะให้กำลังใจพ้นที่ใส่รถใส่ถนนที่พี่น้องกำลังจะเดินทางกลับบ้านกลับซองอากาศก็เย็น ดูแลสุขภาพ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะทุกคนนี่เบิ่งว่าเออแต่ว่าในช่องตะโกมีสองเลนนะ แต่ถนนพี่น้องสังเกตเลนสี่เลนสามเลนแล้วอ่ะเอาสู้ๆให้กำลังใจกัน ขอให้ฮอดบ้านเร็วๆขอให้พักผ่อนได้พักผ่อนเนาะเออผมเพจถนนไทยแลนด์ก็จะอัปเดตให้เบิ่งอยู่ไปเสียเรื่อยๆ อากาศตอนเช้าทุกคนบรรยากาศดี อากาศเย็น แต่แต่เมื่อคืนก็บ่เย็นปานใดดอกนะ แต่ว่าตื่นเช้ามาเห็นบ่อากาศเย็นแสงสวยผมก็เลยอ้าวสวยงามสวยงามตื่นขึ้นมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเออสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ